ขายดีนะคะสำหรับหนุ่มไบรท์ไบรท์ไหนอะไบรท์นอไงไบรท์นรภัทรคุณผู้ชมค่ะงานอีเวนต์เพียบตอนนี้แฟนคลับเขาก็แน่นด้วยนะคะคือแบบทรง
อ่า
bad bad อะแต่แบบได้ใจแฟนๆตลอดเลย ยังไงก็ตามค่ะไบรท์บอกว่ายังไม่ทิ้งงานละครนะคะเพราะว่าตอนนี้ไปถ่ายทำละครเรื่องใหม่ เป็นแนวแบบจอมยุทธใช้แบบกำลังภายในน่าสนใจเหมือนกันนะ
เออค่ะ
feel แบบซีรีส์ปรมาจารย์ลัทธิมารอะไรอย่างเงี้ยที่โด่งดังในสมัยก่อนของจีน
เออ
งานนี้ไบรท์ก็บอกเลยว่าเหนื่อยนะแต่ก็สนุกนะพี่แล้วจะสู้ต่อเพื่อให้แบบโดนใจแฟนๆกันไปยาวๆเลย ส่วนงานโชว์ตัวหลังจากนี้ก็ยาวไปถึงเขาดาวเจ้าภาพจองมาแล้ว 6 งาน
อืม
เรียกได้ว่าโกยเงินรับทรัพย์ปีกระต่ายปังๆสมใจค่ะ
ถ่ายไปแล้วพี่แจ๊ค 3 คิว
ต้อง หรอ แล้วเป็นไงบ้างคะได้
เหนื่อยคิวแรกถ่ายในป่าอะไรเงี้ยมันเป็นสลิงแบบหนังจีน
แต่ว่าชุดมันก็ต้องแบบ กุยไกล
กรุยกรายชุดจีนแบบบูตึงเลยอย่างนั้นเลย ยังมีอยู่ครับยังมีอยู่อีกสักน่าจะสัก5-6 งานมั้งครับ
เหรอก่อนปีใหม่อะนะ
ใช่ใช่
ฮอตจังเนาะ
ก็ไม่หรอกก็เรื่อยๆไปกับน้องๆด้วย
เจ้าภาพจองมาแล้ว 6 งาน แต่ที่ยังไม่จองก็จองได้นะคะไบรท์บอก
อืมจองสักคิวไหมเชอรี่จองสักคิว
อุ๊ย จองอะไรเขาล่ะ
ไม่มีปัญญาจ้างเขาหรอก
เอออ่ะคุณ